There's not much to do
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมานี่บ้าหรือเปล่า
when all I is thinking about you.
ฮะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
Not doing well,
จะรออะไรกันล่ะ ไป กันเลยสิวะ
don't know where you are,
มันจะหอมฉุย
'cause you're not here.
อย่าดีกว่าไอ้น้องอ้าวเฮ้ย
It's been way too long.
ไอ้สัส อย่าพูดคำ
If I could lay down beside you, I would, I would.
นี้กับกูอย่างนี้นะ นักเลงนะ เฮีย
When nothing really matters,
สาย นักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว
that's all I wanna do.
รู้ว่า หลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่ พูดคำนี้กับ
I hope that you are safe and that I will see you soon.
กูหรอก <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
If I could lay down beside you,
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
I would, I would.
เออ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ แม่ มันจะหอมฉุยพี่บอก ตรงๆ
I would,
นี่มันทางของพี่ชัดๆแบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นพูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็
I would. We talk on the phone
หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้นมีอีกไหมไอ้งามไส้ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้
every night. Love to hear your voice,
ขยี้ พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
not sleeping well.
อย่าดี กว่าไอ้น้อง
And I know that you're right, but you should know it.
<laughs> เด็กๆไปน้อง ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็น ใครแล้วเอ็งจะ
You've been gone for way too long now.
หนาว มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ ใน เมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะ
If I could lay down beside you,
รออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
I would, I would.
<laughs> นี่บอกบุญได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
When nothing really matters, that's all I wanna do.
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขา แล้วนั่นไงบอกแล้วไอ้
I hope that you are safe and
แดงเขากินนิ่มๆ เลย
that I will see you soon.
<laughs> ไม่ ได้แดกกูหรอก
If I could lay down beside you,
ไม่ขนามือพี่เลย
I would, I would.
<laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs> ไอ้ลิงจ๋อ
Even if you're gone, I won't forget you.
เอ็งอย่ามาทำซ่า อ้าว เฮ้ย
You're all I know and what I need, and that ain't changing.
ใครทหารไอ้เขียวแตกซะ แล้ว เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้วนั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด
Even if you're gone, I